Hello สวัสดีครับ โอ้ของใหม่ ความเร็วโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้อีคลิป เจ็ดสิบ damage เลยเหรอ แต่เหมือนอะไรมันหายไปหรือเปล่าวะ ทำไมรู้สึก stat มันน้อยแปลกๆนี่ไม่ได้เล่นมาสักพักของใหม่มาเต็มเลยนะเนี่ย <laughs> ปูนี้เป็นของเรา มาดูหน่อยสิ ไปไหมอะ ว้า ว่าแล้วมันต้องไม่กลับ เฮ้ย หานี่ มังกรฟรีอีสปอร์ต เสียเที่ยวอะรอบนี้ รีบเวลหกเดี๋ยวมั้ง ทำไมไม่กลับบ้าน โอ้โห เสีย object ทุกอย่างชั่วโมงนี้ ล้มเหลวในการเป็นป่าแล้วกู อย่างนี้อ่ะ อันติ โดน โดน เอ้ยอย่างน้อยได้ค่าวะ โอเค ได้แล้วของใหม่ มันทางมาด้วย มังกรจะเกิดอีกแล้ว ผลแล้วมังกรเกิดเวลาเดียวกับมันนี่แหละ ให้เข้าไป โหลดแล้วนี่อ่ะ ไม่ทันวะ ไปก่อนหนึ่งตัว สองตัวสวยเลยมันน่า เก็บภาษี กูนี่ไม่ใช่ เคลียร์เคลียร์ <laughs> หลอนหลอน เฮ้ย กูแตก ไม่มีคนปูอยู่แน่ ไม่มีว่ะ มันตีฟรีเลยกู เฮียเพนิออนมา ว้า สี่ตัว โอ้แล้วมันจู่โจมแล้วหนีเร็วทุกคน ขอ vision หน่อยจ้า หางหอยปิดไฟ ตัวอะไรเดีย ว้าว ยากหน่อยยากหน่อย เฮ้ยโอ้มันบังไงมันเปลี่ยนตัว เดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวข้างในหืม ต้องไอเวงมันก็เอสเรียวว่ะ แต่เอสเรียวมันมีมันมีตัวมันมีแพนดิออนค้ำอยู่เลย โดน อุ้ย โอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ มันแช่สวยมากเลยเว้ย โกโกโก้ อุ้ย มีโผล่มาลาดทีมแล้วด้วยนะ มันเป็นของแอดเหรอคืออะไรวะมงกุฎ เนี่ยสร้างรูปปั้นอะไรก็สร้างรูปปั้นอยากรู้มาก เป็นไงจ้า ตามตีไปแล้ววะ เอสเลียวไป ว้าโดนอะไรวะเนี่ย บ่ไหวบ่ไหว ลึกไปลึกไป ต้นเกมทำ object แย่ไปหน่อย วิ่งวิ่งทุกคนวิ่ง ฮู้ ตัวแฮป อุ้ย หายชิบหาย โอ้โห เดินไม่ออกว่ะ ถอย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  เออสู้สู้ถอยถอย ว่าช็อตมันเมาอะไรวะเนี่ยกู มุนโดแม่งออกของไม่แบบไม่สนใจ gameplay เลยดีกว่า พุ่งต่อมาเลยเราตาม อุ้ยจะตุยจะตุย โอ้โห เลือดน้อยเลือดน้อย ดูเลือดดูเลือด ตีอุปกรณ์อยู่อ้า ไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ตัวหน้าตัวหน้า ขอโทษ กูปะเนี่ย อุ้ย ปิดไฟ โอ้ย โอ้ย อู้ ไม่ไหวแล้วตัวน่ากลัวนะวะนั่นมันก็ไม่เคยโผล่มาให้โดนเลยนะโดดไปก็ตายฟรี ไป วิ่งเข้า โอเค แบ็คแบ็คแบ็คพอก่อนพอก่อนไอ้หนุ่ม ไปเลยวะฮู้ เดี๋ยวมา ลุมแล้ว เฮ้ยสวย ฝากด้วย โอ้เยอะ มาเด็ ไก่ปู เติมไม่ออก <laughs> ว้าเด้งสู้ เพื่อนอุ้ยดีนะยิงตายก่อน สวยตันสุกตันคู่ เออ โอ้เข้าแบบไม่ได้นัดหมาย ไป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 บาลอนบาลอน นม เฮ้ยเชียร์ละ ลบลบดีๆ กูสินะ ชิบหายไม่ได้ตายซะ ไม่ ลืมสมัยไอ้เหี้ยเออกูเป็นป่าที่ล้มเหลว ขอแก้ตัว ว้าว เออ ซอยซอย ซอยรัวๆเออ โอ้ย เอาบูแล้วบูฟอร์เฟนชิบหายจินโดน โอ้ กูตุยกูตุย จีจี เรามันเป็นป่าที่ไม่ได้เรื่อง เออ จีจีครับ